สวัสดีครับ เรามาพบกับ Phuket Card กันอีกแล้ว คราวเนี้ยผมจริงๆอ่ะอยากจะมาแนะนำการเล่นที่มันลึกกว่าครั้งแรก คือครั้งแรกแค่รู้จักชนิดการ์ดใช่ไหมแต่ผมว่าน้องๆหลายคนอ่ะถ้าอยากเล่นเมจิกคงจะอยากรู้แน่นอนว่ามันกี่บาท จะได้กำเงินไปซื้อถูก เมจิกมีผลิตภัณฑ์มากมาย แต่ว่าผลิตภัณฑ์สำหรับผู้เล่นใหม่มีไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเขาต้องการแค่ให้เราเล่นเป็น แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อการ์ดตามที่ต้องการได้ ผลิตภัณฑ์สำหรับคนเล่นใหม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างนะครับ อันนี้เรียกว่า Planeswalker Deck เป็น deck ฝึกหัด แต่ละ deck ก็จะประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ไม่ต่างกันมาก ก็คือในเนี้ยจะมีหนึ่ง deck ที่เล่นได้เลย หกสิบ ใบครบ แล้วก็จะมีอยู่สองซองสุ่ม แต่เอาจริงนะ เอาแบบ เอาแบบไม่มีโฆษณาเลย ก็คือผมที่เป็นเจ้าของร้านอะยังไม่ค่อยแนะนำให้น้องๆซื้อไอ้ deck นี้เลยครับ คือ deck เนี้ยมันเหมาะสำหรับเพื่อนสองคนเนี่ยกันไปซื้อไอ้เนี่ยสองอัน เพื่อไปเล่นกันเองที่บ้าน หรือว่าเป็น product ที่ให้ห้างใหญ่ๆ เอาไปวางไว้ตาม shelf แล้วก็ขายปลีก ซึ่งจริงๆอ่ะไอ้ของในเนี้ยถ้าไม่รวม booster สองอันสองซอง คุณสามารถไปให้ที่ร้านจัดให้ได้เลย คือจะถูกกว่าด้วยซ้ำฉะนั้นอันนี้คือเอ่อเหมาะสำหรับที่ร้านไม่มีความรู้หรือว่าเป็นแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เอ่อเอามาขายเฉยๆ ก็ซื้อไปเล่นได้ แต่ว่าถ้าคุณมีร้านขายเมจิกโดยตรงอ่ะ คุณไปให้เขาจัดเลยดีกว่า เอาล่ะ คราวนี้ก็มาถึงปัญหาสำคัญก็คือถ้าจะเล่นงบควรมีเท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้ที่เป็น Planeswalker Deck อะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม ผมรู้ว่าน้องๆบางคนน่ะไม่ค่อยมีกำลังซื้อ ซึ่งผมเคยเป็นเด็กไง ตอนนั้นก็ต้องพึ่งพาเงินค่าขนมใช่ไหม แต่มันก็จะมีระดับความเก่งอยู่ ผมขอแบ่งเป็นสี่ระดับ หนึ่ง ได้เล่น ก็คือจะจัดยังไงก็ได้ ตามงบที่เรามี ร้อยเดียวก็จัดได้ครับ แต่ก็คือแค่ได้เล่น สอง คือเล่นได้ ก็คือเอ่อเกินกว่าได้เล่น ก็คือสามารถเล่น mechanic ที่เข้ากันได้ หรือว่าได้เล่นการ์ดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระดับนี้ผมแนะนำที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท สาม คือเก่ง เก่งนี้ก็ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน แล้วแต่ชนิด deck แล้วก็ระดับสุดท้ายคือทัวร์นาเมนต์ ทัวร์นาเมนต์นี่คือหรูอะแล้วก็การ์ดแต่ละใบก็มีประสิทธิภาพมาก หนึ่งใบสามารถสร้างความแตกต่างได้ อันนี้ก็คือสี่ระดับ น้องๆ ผมก็แนะนำในระดับที่หนึ่งถึงสอง คือจริงๆอ่ะ ระดับหนึ่งนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าแค่ได้เล่นคือเล่นไปก็แพ้ครับ อ่าให้ดีผมก็แนะนำให้สะสมเงิน แล้วไปถึงระดับ สอง ก็คือประมาณ สี่ถึงห้าร้อย มันก็ไม่ใช่ราคาที่แพงเลยนะ ผมก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานของการ ใช้เงินเพื่อ entertain โอเค ต่อไปอันนี้คือ bundle bundle จะราคาประมาณ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย แล้วแต่ร้าน ใน bundle เนี่ยจะมี booster อยู่ สิบ อัน แล้วก็จะมีกล่องให้คุณอีกหนึ่งกล่อง อ่า นี่คืออยู่ใน bundle นะครับ อันนี้เขาให้มาเป็นกล่องจริงๆ แต่ว่ามันมันเอามาลองไว้มากกว่า <laughs> เพื่อที่จะทำให้ bundle มันมันใหญ่ขึ้น อันนี้คือแกะมาแล้วก็ทิ้งไปได้เลย ไม่มีอะไร ในกล่อง bundle จะมี booster สิบ ซอง ซึ่ง booster เนี่ย เราสามารถซื้อแยกเป็นซองๆได้ แต่ละชุดก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่า ห้า สีเนี่ยทุกชุดมีอยู่แล้วครับ คุณสามารถเล่นสีอะไรก็ได้ในชุดไหนก็ได้ แต่ว่าแต่ละชุดก็จะมี concept ที่ไม่เหมือนกัน คือใน bundle เนี่ย ก็จะให้มา สิบ ซอง แน่นอนว่าก็จะมีลูกเต๋าในขนาดใหญ่พิเศษ กับ land ชุดที่ให้มาด้วย เผื่อว่าคุณจะเอา bundle ไปจัด deck เลย ซึ่งคุณจัด deck จาก bundle ก็จะได้การ์ดที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพดี แต่ราคาก็อาจจะสูงสักนิดนึง ซึ่ง bundle นี้ผมแนะนำให้ คุณเปิดหลังจากที่คุณเล่นเป็นแล้วดีกว่า เพราะว่าถ้าเปิดมาเจอกับการ์ดที่เราไม่รู้จักมันก็จะแปลกๆนะ อันนี้คือ Booster Box ในนี้จะขายกันประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อย Booster Box จะมี Booster อย่างเงี้ยอยู่ สามสิบหก ซอง แล้วถ้าเราซื้อยกบล็อก เราก็จะได้ promo อย่างน้อยหนึ่งใบด้วย แล้วแต่โปรโมชั่นในชุดนั้นๆไม่เหมือนกัน ใน Booster Box จะการันตี rare foil อยู่ประมาณ สอง ใบ ซึ่ง rare foil นี้ก็จะแพงกว่า rare ธรรมดา หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่า rare foil ก็จะการันตีแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใบไหน สามารถเป็นได้ทุกใบ Booster Box ก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ เอ่ออยู่กับ Magic มายาวนาน คือขายกันประมาณซองละหนึ่งร้อยสิบ มาตั้งแต่ Magic เข้าไทยเลยครับ ตอนแรกๆอาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่าหลังๆเออ Hasbro เข้ามาทำตลาดในไทยด้วย ก็เลยราคา หนึ่งร้อยสิบ มา ตั้งนานแล้ว แล้วก็คงจะราคานี้ต่อไปอีกนาน ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับคนที่ชอบเปิดซอง ก็คือในเนี้ย ก็จะมี rare การันตีอยู่หนึ่ง หนึ่งใบ ซึ่ง rare เนี่ยหรือ mythic มีราคาได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทคือต่ำสุด ถึงอตอนนี้ก็มี อูโรใช่ไหม ในปัจจุบันตัวนี้ราคาขายกันอยู่ที่พันพันสอง ก็คุณสามารถเปิดไอเนี้ยแล้วก็ได้พันสองได้ แต่ก็ออกยากนะครับ ไม่ไม่ได้การันตีเหมือนกันว่าหนึ่งบล็อกจะมีหรือเปล่าบล็อกนี้อาจจะไม่มีก็ได้ครับ Collector Booster แต่ที่ภูเก็ตเข้าเรียก ซองอำมาตย์ ซองอมาตย์มันคือทางเลือกสำหรับคนช่างสะสมอะครับ booster เนี่ยราคาซองละประมาณหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมไอเนี่ย ซองละประมาณน่าจะเจ็ดร้อย มันจะแกว่งๆอะครับแล้วแต่ร้าน หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบได้หมดเลยหกร้อยห้าสิบนี่คือถูกถูกนะ แล้วก็บางร้านก็ขายแปดร้อยซึ่งบางชุดที่แบบเออดีๆหน่อยก็จะราคา ร้านบางร้านก็อาจจะปรับขึ้น ใน Collector Booster นี้เออมันจะมีการันตี rare foil อยู่ แล้วก็จะการันตี rare ที่เป็น Alternate Art แล้วก็มี Alternate Art Foil ด้วยซึ่งหนึ่งซองเนี่ย มูลค่าเจ็ดร้อยกว่าๆเนี่ย มันจะการันตีให้ประมาณ สามใบที่เป็น rare แล้วก็อีกประมาณสามใบมันจะให้ลุ้นว่าเป็นอะไรอีกสามใบนี่คือ ไม่การันตีจะเป็น Common Uncom หรือ Rare ก็ได้ แต่ว่าเออสามใบการันตีครับแล้วที่เหลือจะเป็นฟลอยหมดเลย ซึ่งเรียกว่าคืนกำไรไหมก็ก็โอเคนะคือมันเหมาะกับ คนที่สะสมอะครับ ซึ่งไอภาพ จากไอซอง collector เนี่ย มันต่างจากภาพ จากซองธรรมดาจะมีบางใบที่ภาพต่าง แล้วก็เป็นฟลอย ก็คือ เอฟเฟกต์เหมือนกันหมดเลยต่างแค่ภาพ แล้วก็ พูดง่ายๆคือ Magic เขาขาย art อะครับ จริงๆจะเล่นใบธรรมดาก็ได้ใบธรรมดาอาจจะร้อยหนึ่งเงี้ยแล้วก็ ใบจาก collector นี่อาจจะประมาณสองร้อยอะไรพวกเนี้ย ที่ที่ยิงเอฟเฟกต์เหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรต่างเลยนอกจากราคาตอนซื้อขายก็คือถ้าสำหรับนักสะสมหรือผู้ใหญ่ที่ มีกำลังซื้อนิดหน่อย บางทีเขาก็จะเลือกเปิดแต่ collector ไปเลยว่าเออเนี่ย จะเอาฟลอยทั้งหมดเลยเอา alternate art หรือว่าเอาของที่แพงไปขายอีกต่อก็ได้เพราะว่า Magic ก็มีตลาดที่รับซื้อขายกันอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วโอเค Collector Booster Booster Bundle Planeswalker Deck พวกนี้ราคาก็ไม่ได้หนีกันมาก แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะ มาดู Product ที่แพงที่สุดของ Magic ก็คือ คุณอาจจะเคยเห็นการ์ดที่แบบ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหมอันนั้นเราไม่นับเพราะว่ามันหายาก แต่ว่า การ์ดต่อซอง ที่ออกมา แล้วให้คนอื่นเปิดอะ ปีนี้ Magic ออกการ์ดซองละ สามพัน บาทออกมาครับ สามพัน กว่ากว่า แต่ละร้านอาจจะไม่เหมือนกันขายหนึ่งบล็อก สี่ซอง หมื่นกว่าบาท ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่แถวๆนี้ คลิปหน้าเราจะมาดูว่า ในกล่องนั้นมีอะไรครับ สำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ